มาดูสถานที่จัดงานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มอะไรก็ขอลองท้องก่อนนะคะ เราไม่ได้มาที่นี่นานมากจำได้ว่าล่าสุดที่มาก็คือเป็นงานรับปริญญาของญาติ ถ้าใครที่ไม่เคยมาเลยหรือแบบนานๆมาทีมาเราเนี่ย ก็อาจจะดูก่อนมานิดนึงว่าแบบเฮ้ยต้องเข้าประตูฝั่งไหนหรือว่าประตูอะไรนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นมาตรงห้องประชุมบริเวณชั้นสองนะคะ มองออกไปนอกห้องประชุมก็คือวิวดีมาก แล้วเราก็มาเดินทัวร์นะคะว่ามีห้องอะไรบ้าง ห้องไหนใช้ทำอะไรนะคะ วันจริงจะทำอะไรอยู่ตรงไหน และจากตรงจุดไหนไปตรงไหน ก็จะมีแต่คำว่าไหนเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ซึ่งก่อนวันจริงมันก็จะมีการ set up นะคะ เราก็ต้องมาดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งว่าแบบทุกอย่างเรียบร้อยไหม แล้วก็เป็นไปตามที่เรา plan กันไหม หรือต้องมีปรับแก้อะไรกันบ้างนะคะ ก่อนวันจริง เสร็จจากนี้เราก็กลับออฟ